สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้อง วันที่1ธันวาคม66ครับวัน หวยออกครับพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันกับแนวทางที่เก่ามาเชียร์นำเชียร์ได้นำเสนอเด้อครับพี่น้อง ครับให้ได้กันเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางตัวเลขของ ชุดตัดครับผมชุดตัดเลขพ่อนครนายก ครับชุดตัดในคลิปนี้ก็จะมีทั้ง พอบางพี่เพิ่นตัดเลขให้เด้อครับผมครับเพิ่นตัดเลขพ่อนครนายกให้แล้วก็ เก่ามาเชียร์นำแนวทางเลขราง ที่เดินดีของหนูนำทิพย์มาตัดครับผมครับให้พี่น้องพี่ได้เบิ่งไปนำกันหวยว่างหันกะ ได้เข่า14ครับพี่น้องเนาะเลขของ หนูน้ำทิพย์กับพ่อนครนายกครับ เอาในคลิปนี้ก็ยังมีอีกร่วมเซียนอยู่ด้วยครับพี่น้องสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมครับในงวดวันที่1ธันวาคม66ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่และขอบพระคุณ ทุกๆเซียนเด้อครับผมพอนครนายกครับผมพอสุโขทัยเซียนกระทุ่มแบนครับ แล้วก็ จังได้กับมือแรกนี่ครับพี่น้องเนาะขอให้โชคดีสุขสุขคนครับ ไปรับชมรับฟัง แนวทางตัวเลขตัดพอนครนายกกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมอันนี้คืองวดวังหันเด้อครับพี่น้องปูกับเขา14ครับมือเลขออกครับพี่น้องเนาะปู ครับ เอา ปูปริศนาวันหวยออกครับผมล่าสุดมื้อเช้านี้ครับพี่น้องปูโทรมาบอก087ครับผม ตัดเล่นเด้อครับพี่น้องตัดเล่นนำ ครับเพราะว่าจะเป็น08 87 07ครับ แล้วก็เลข ชุดบนรางครับผมโอ้ลมแห้งครับผม ครับ แล้วก็มาเลขชุดบนรางอีกครับผมอีกชุดหนึ่งก็จะมี4 5 5 5 5 1ครับแล้วก็78ครับพี่น้องครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องว่าหันปูกับมามือเลขออกครับผม14ครับ087ตัดเล่นบนล่างครับผม ต่อมาพอสุโขทัยครับพี่น้องพอสุโขทัยงวดว่างหันเพิ่นให้วิ่งบนศูนย์ครับผมวิ่งบนศูนย์ครับ จับคู่พอว่าเขาครับพี่น้องเนาะให้06ครับ แล้วก็05เอางวดนี้เพิ่นให้วิ่งบน8ครับผมครับพอก็ส่งมาให้หลายมือแล้วครับผมวิ่งบน8 2ตัวบน38กัน08เม็ดเดียวครับผม3ตัวบนเม็ดเดียว538กัน508ครับผม ครับ เม็ดเดียวเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ตามสไตล์พอเลขวิ่งว่าหันเพิ่นเข่าครับผม โอ้ลมแห้งครับพี่น้องครับ เซียนกระทุ่มแบนครับผมงวดว่าหันบ่ได้ลงครับผมเพิ่นส่งมาในไลน์เข้า14ครับพี่น้อง งวดนี้ เด่นบน6กับ7เด้อครับผม6กับ7 3ตัวบน930 765 639ครับ แล้วก็มี2ตัวบนล่างครับ30 34 37 39 10 12 14 18ครับผมแล้วก็วิ่งบนล่าง3กับ1ครับ มาที่เลขพ่อนครนายกเด้อครับพี่น้องบัดนี้พ่อนครนายก พี่น้อง FC ครับอันนี้เป็นชุดเต็มเด้อครับผมบ่ได้อ่านให้เบิ่งบ่ได้อ่านให้พี่น้อง FC เด้อครับผมแคปหน้าจอเอา ชุดเต็มครับนี่ลงคลิปไปแล้วครับผมชุดเต็ม36หางพ่อนครนายกครับผม ครับ ถ้าพี่น้อง FC ได้ เบิ่งคลิปพอบางพี่เพิ่นว่าเพิ่นจะตัดเลขพ่อนครนายกให้ครับผมเพิ่นก็เลยส่งมาครับ ก็มาเชียร์ก็เลยมาหลอกให้พี่น้องเบิ่งคักๆชัดๆครับพี่น้องเนาะ บ่หลายหางครับผม นี่ครับ เพิ่นตัดออกจากชุดเต็มเด้อครับผมเขามาเชียร์หลอกให้ไหมครับ13หางครับผมตัดออกจาก36หาง เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งชุดตัดครับผมพี่น้องเนาะ13หางเท่านั้นครับผมพอบางพี่เพิ่นตัดให้เป็นแนวทางบางเด้อครับผมบนล่างครับ บนล่างครับ อันนี้ขอเอาชุดนี้ออกครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องไล่ตาครับ08 38 48 37 70 71 05 15 75 76 35 68แล้วก็64ครับผมครับนี่ครับพี่น้อง FC อาจจะแคปไปเปรียบเทียบกันก็ได้เด้อครับผม ครับ มาจะเป็นเลขชุดตัด ที่เก่ามาเชียร์ครับผมเอาแนวทางเลขของหนูน้ำทิพย์เลขล่างมา ตัดเลขพอนครนายกครับพี่น้องครับเมื่อหันกับเขาที่14แต่ว่าเลขกับค่อนข้างหลายหางครับพี่น้องเนาะเพราะว่าดึงเด่นของหนูน้ำทิพย์งวดว่าหัน284ครับผมเขาที่14ตรงๆเลยครับผมเลขล่าง ครับ งวดนี้ก็เฮ็ดคือเก่าครับพี่น้องครับ เลขล่างพ่อนครนายกครับพี่น้องครับ ใช่เลขล่างของหนูน้ำทิพย์มาตัดได้ครับพี่น้อง840ครับผม ก็จะมี08 18 38 48ครับ40 41 74 70 03 02ครับ05 06 09 28 58 68 98 42 45แล้วก็64ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับผม ถ้าเป็นไปตามข้องเก่าครับผมเลขอยุ่นี่ต้องมีเลข ถือแน่นอนครับพี่น้อง14ว่างหันกับเขาครับ หนูน้ำทิพย์840ครับผม ดึงออกมาได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง20หางครับผม จาก36ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมครับหรือว่าพี่น้อง FC จะตัดออกไปอีกได้ก็พิจารณาเบิ่งเอาครับ ถ้าพี่น้องมักศูนย์ก็ เบิ่งหลักศูนย์เอาเลยครับผม 08 70 03 02 05 06 09ครับผม ครับ นี่นะครับพี่น้อง ชุดตัดเลขล่างครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับพี่น้องครับเป็นคลิปรวมเซียนครับพี่น้องว่าจะเป็นเลขของ ผู้ปริศนาครับวันหวยออกครับผมเลขพ่อสุโขทัยเซียนกระทุ่มแบนและก็ ที่พี่น้อง FC หลายท่านรอคอยก็คือ เลขตัดพ่อนครนายกครับผม ครับ คลิปนี้ก็ได้รับ ความเมตตาจากพ่อบางพี่เพิ่น ตัดเลขให้เด้อครับผมขอบคุณพ่อบางพี่ครับผมแล้วก็ ขอบคุณหนูนำทิพย์ครับผมสำหรับแนวทางตัวเลข เด่นเลขล่างของเพิ่นครับผมเอามาตัดเลขล่างของพ่อนครนายกครับ ได้ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเลขล่างครับผม แล้วก็เลขบนล่างครับผมของพ่อนครนายกตัดให้แล้วเด้อครับพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผม1 ธันวาคม 66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ